บทวิเคราะห์ราคาทอง วันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 โดยอาจารย์เฮียยุทธ จากเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทอง ราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับจิตวิทยา 1,800 เหรียญได้ ทำให้แนวโน้มทองคำเริ่มดูดีขึ้นมา แต่ยังคงถูกควบคุมโดย USD และการรอคอยคุณโจ ไบเดน รับตำแหน่งในคืนวันพุธ จะทำให้ทองคำไซด์เวย์ต่อไป ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในกรอบ 1,800 ถึง 1,860 เหรียญ เพื่อรอดูการเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งอาจจะทำให้ราคาทองคำเกิดความผันผวนขึ้นได้ จึงแนะนำนักลงทุนให้เทรดซื้อขายด้วยความระมัดระวัง โดยราคาย่อลงให้ซื้อ และหากราคาขึ้นไปก็ให้ขาย เล่นรอบสั้นๆต่อไป จุดตัดขาดทุนและจุดทำกำไร ให้ดูตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ ส่วนแนวรับแนวต้านในวันนี้มีดังนี้คือ แนวรับที่ 1 1,835 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,830 เหรียญ แนวรับที่ 3 1,820 เหรียญ แนวรับที่ 4 1,792 เหรียญ และแนวรับที่ 5 1,777 เหรียญ ส่วนแนวต้านที่ 1 1,844 แนวต้านที่ 2 1,852 แนวต้านที่ 3 1,857 แนวต้านที่ 4 1,864 และแนวต้านที่ 5 1,888 เหรียญ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สมาชิกสามารถรับชมไลฟ์สดของทุกวันในช่วงเวลา 10 โมงเช้าได้ที่เพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทอง และในการกลับมาวิเคราะห์สดอีกครั้ง คือวันที่ 25 มกราคมค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ